สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้จะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสำรวจ การเดินทางอันน่าตื่นเต้น ของการค้นพบและทำความเข้าใจไฟฟ้า พลังงานที่ขับเคลื่อนโลกสมัยใหม่ของเรา ตั้งแต่ประกายไฟแรกในธรรมชาติ จนถึงพลังงานที่หล่อเลี้ยงชีวิตประจำวันของเราในวันนี้ เรื่องราวของไฟฟ้าเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ 2,600 ปีที่แล้วครับ ประกายแรก ไฟฟ้าสถิตในยุคโบราณ ประมาณ 600 ปีก่อนคริสตกาล นักปราชญ์ชาวกรีกนามว่า ทาลิสแห่งไมเลตัส ได้สังเกตเห็นว่าเมื่อนำอำพันซึ่งเป็นยางไม้ที่กลายเป็นหิน มาถูกับผ้าขนสัตว์ อำพันนั้นจะสามารถดึงดูดวัตถุเบาๆ เช่น ขนสัตว์หรือเศษฟางได้ เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น แต่สิ่งที่เขาเห็นคือไฟฟ้าสถิต รูปแบบแรกสุดของไฟฟ้าที่มนุษย์สังเกตเห็น และคำว่า electricity ในภาษาอังกฤษก็มาจากคำว่า electron ซึ่งเป็นภาษากรีกที่แปลว่าอำพันนี่เองครับ แนวคิดเรื่องไฟฟ้าถูกหลงลืมไปนานหลายศตวรรษ จนกระทั่งยุคฟื้นฟู ศิลปวิทยาและยุควิทยาศาสตร์ก้าวหน้า ในปี 1600 วิลเลียม กิลเบิร์ต แพทย์ชาวอังกฤษได้ทำการศึกษาอย่างละเอียดเกี่ยวกับอำพันและวัตถุอื่น ๆ ที่มีคุณสมบัติคล้ายกัน เขาเป็นคนแรกที่ใช้คำว่า electricus เพื่ออธิบายคุณสมบัติการดึงดูดนี้ และที่สำคัญเขายังได้แยกความแตกต่างระหว่างไฟฟ้าสถิตกับแม่เหล็กออกจากกันอย่างชัดเจน ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้คนมักจะเข้าใจผิดว่าเป็นสิ่งเดียวกัน ในศตวรรษที่ 18 การทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตเริ่มเป็นที่นิยม และนำไปสู่การค้นพบที่น่าตื่นเต้น สายไฟฟ้าคืออะไร เบนจามิน แฟรงกิน รัฐบุรุษนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน คือผู้ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า สายฟ้าคือไฟฟ้า ในปี 1752 เขาทำการทดลองที่โด่งดังและอันตรายมากๆ ด้วยการปล่อยว่าวในพายุฝน โดยผูกกุญแจโลหะไว้ที่สายว่าว และต่อกับขวดไลเดน ซึ่งเป็นอุปกรณ์เก็บประจุไฟฟ้า เมื่อสายฟ้าฟาดใกล้ๆ กุญแจก็เกิดประกายไฟ และขวดไลเดนก็เก็บประจุไฟฟ้าได้สำเร็จ การทดลองนี้พิสูจน์ว่าสายฟ้าเป็นปรากฏการณ์ทางไฟฟ้า และนำไปสู่การประดิษฐ์สายล่อฟ้าเพื่อป้องกันอาคารจากฟ้าผ่า จากไฟฟ้าสถิตเราจะก้าวสู่ยุคของไฟฟ้าเคมี ในช่วงทศวรรษ 1780 หลุยส์ กัลวานี นักฟิสิกส์และแพทย์ชาวอิตาลี ได้ทำการทดลองกับขาของกบ เขาพบว่า เมื่อนำขาของกบที่ตายแล้วไปสัมผัสกับโลหะต่างชนิดกัน ขาของกบจะเกิดการกระตุก กัลวานีเชื่อว่านี่คือไฟฟ้าจากสัตว์ หรือไฟฟ้าชีวภาพ แม้ว่าการตีความของเขาจะไม่สมบูรณ์ แต่การค้นพบนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่นำไปสู่การสร้างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงได้เป็นครั้งแรก และนี่คือผู้ที่เปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาล อเล็กซานโดร โวลตา นักฟิสิกส์ชาวอิตาลี ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดไฟฟ้าจากสัตว์ของกัลวานี เขาเชื่อว่าไฟฟ้าที่เกิดขึ้นมาจากการสัมผัสกันของโลหะต่างชนิดกันต่างหาก ในปี 1800 โวลตาได้ประดิษฐ์สิ่งที่เรียกว่าโวลตาอิกพาย ซึ่งเป็นต้นแบบของแบตเตอรี่ในปัจจุบัน โดยการนำแผ่นทองแดงและสังกะสีมาวางสลับกัน คั่นด้วยกระดาษแข็งชุบน้ำเกลือ เมื่อต่อวงจรเข้าด้วยกัน โวลตาอิกพายก็สามารถผลิตไฟฟ้ากระแสตรง ได้อย่างต่อเนื่องเป็นครั้งแรก นี่คือจุดเริ่มต้นของการใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริงครับ เมื่อเริ่มมีไฟฟ้ากระแสตรงแล้ว นักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างไฟฟ้ากับปรากฏการณ์อื่นๆ ในปี 1820 ฮัน คริสเตียน เออร์สเตด นักฟิสิกส์ชาวเดนมาร์ก ได้ทำการทดลองโดยบังเอิญ เขาพบว่าเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านลวดตัวนำที่วางอยู่ใกล้ๆเข็มทิศ เข็มทิศนั้นจะเกิดการเบี่ยงเบน การค้นพบนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างไฟฟ้ากับแม่เหล็ก และเป็นรากฐานสำคัญของวิชาแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งนำไปสู่การประดิษฐ์มอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเวลาต่อมาครับ เมื่อไฟฟ้าสร้างแม่เหล็กได้ และแม่เหล็กจะสร้างไฟฟ้าได้ไหม ในปี 1831 ไมเคิล ฟาราเดย์ นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษได้ทำการทดลองที่สำคัญ เขาพบว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กผ่านขดลวดตัวนำจะเกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นในขดลวดนั้น การค้นพบการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้านี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันเป็นหลักการพื้นฐานในการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และหม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับ ในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ความเข้าใจเกี่ยวกับไฟฟ้าและแม่เหล็กก็ถูกรวบรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ ในช่วงศตวรรษ 1860 เจมส์ คลาร์ก แม็กเวลล์ นักฟิสิกส์และนักคณิตศาสตร์ชาวสกอตแลนด์ ได้รวบรวมกฎเกณฑ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าและแม่เหล็กเข้าไว้ด้วยกันในชุดสมการที่เรียกว่าสมการของแม็กเวลล์ สมการเหล่านี้ไม่เพียงแต่อธิบายปรากฏการณ์ไฟฟ้าและแม่เหล็กที่รู้จักกันดีเท่านั้น แต่ยังทำนายถึงการมีอยู่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเดินทางด้วยความเร็วแสง และรวมถึงแสงที่มองเห็นได้ วิทยุ ไมโครเวฟ รังสี X การค้นพบนี้เป็นรากฐานของเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายทั้งหมดครับ เมื่อความรู้ทางทฤษฎีแข็งแกร่งขึ้น ก็ถึงเวลาของการนำไฟฟ้ามาใช้งานจริงในวงกว้าง ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เกิดสงครามกระแสไฟฟ้าขึ้นระหว่างสองยักษ์ใหญ่ โทมัส เอดิสัน ผู้สนับสนุนไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานระยะใกล้ นิโคลา เทสลา ผู้สนับสนุนไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งสามารถส่งไปได้ในระยะทางไกลๆ ด้วยการสูญเสียพลังงานที่น้อยกว่า และสามารถเปลี่ยนระดับแรงดันไฟฟ้าได้ง่ายด้วยหม้อแปลงไฟฟ้า ในที่สุดระบบไฟฟ้ากระแสสลับของเทสลาก็เป็นฝ่ายชนะ และกลายเป็นมาตรฐานสำหรับการส่งจ่ายไฟฟ้าในปัจจุบัน ทำให้เราสามารถมีไฟฟ้าใช้ได้อย่างแพร่หลายในทุกบ้านเรือนและอุตสาหกรรมครับ จากการสังเกตอำพันของทาลิสสู่การสร้างแบตเตอรี่ของโวลตา การทำความเข้าใจแม่เหล็กไฟฟ้าของฟาราเดย์และแม็กเวลล์ การนำไฟฟ้ามาใช้งานจริงโดยเทสลาและเอดิสัน การเดินทางการค้นพบไฟฟ้าเป็นเรื่องราวของความอยากรู้อยากเห็น การทดลองและนวัตกรรมที่ไม่หยุดยั้ง ทุกวันนี้ไฟฟ้าเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตของเรา ตั้งแต่แสงสว่างในบ้าน โทรศัพท์มือถือที่เราใช้ ไปจนถึงเครื่องจักรขนาดใหญ่ในโรงงานอุตสาหกรรม และการวิจัยเกี่ยวกับไฟฟ้าก็ยังคงดำเนินต่อไป เพื่อพลังงานที่สะอาดและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในอนาคตครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเดินทางสำรวจประวัติศาสตร์การค้นพบไฟฟ้าในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ